แตกบ้างเป็นธรรมดาสำหรับ PB ไปนะครับสไนตัวนี้นี่ไงกำลังจะพูดเลย นี่ กูโดนแน่ละเนี่ยสวยสวยสวยเลยนี่ไงบอกแล้วสาวๆโดนตุ๋ยอ่ะนะเนี่ย แล้วถ้าเราโดนสาวๆตุ๋ยแล้ววะ <laughs> เดี๋ยวสไนสิ่งนี้หรือไม่อ๋อแน่นอนเลยว่าผู้เล่นเก่าก็คงจะรู้จักเจ้าสไนตัวนี้ดีนะครับผมนั่นก็คือสไน VSK นั่นเองนะครับผมใช่ปะมันชื่อว่าอะไรวะสไนแป๊บนึงนะ VSK 94 นะครับผมโอ้โหเป็นสไนที่จริงๆแล้วเนี่ยสไนตัวนี้เป็นสไนที่ถาวรนะครับผมและ ที่สำคัญเลยก็คือไอ้เจ้าสไนตัวนี้มันยิงรัวนะ เสียงมันก็ไม่ได้ดังไม่ได้ลั่นเหมือนเจ้าสไนตัวอื่นนะรู้สึกว่าเสียงมันแบบว่ามันจะยิงแบบเก็บเสียงอะเนาะปลายกระบอกปืนน่าจะใส่ที่เก็บเสียงไว้ใช่ไหมอันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องปืนนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยเจ้าสไนตัวนี้เป็นสไนที่แบบ ไปงานเกมเนาะก็จะเห็นนะครับมีขายเป็นโค้ดเนาะถาวรนะสมัยก่อนเป็นแบบ คือถ้ามีเจ้าตัวนี้ต้องถาวรแน่นอนแต่พอมาอยู่ช่วงค่ายไหนวะ <laughs> อันนี้ผมจำไม่ได้แล้ว น่าจะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับถ้าผิดก็คอมเมนต์บอกผมทีนะ น่าจะเป็นช่วงตอนอยู่ค่ายกันนี่น่าหรือเซปิโต้นี่แหละเนาะเอาเข้าคลังตอนไหนผมก็จำไม่ได้แต่เอาเป็นว่า มันอยู่ในคลังตอนนี้มันก็ยังอยู่ในคลังนะครับอยู่มานานแล้วด้วยนะครับอยู่มานานแล้วด้วยไม่ถาวรนะ ไม่ถาวรนะครับผมแต่สไนตัวนี้จะยิงไม่แรงเท่าสไน SVD นะครับผมแล้วก็ นะอาจจะไม่รัวเท่าไอ้สไนที่อยู่ในกล่องสุ่มตัวเนี้ยไหนวะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะสไนที่อยู่มันเรียกว่าสไนหรือเปล่านะแต่มันคือพวกปืน M4 อ่ะเนี่ยมันอยู่ในกล่องเนี้ยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่นมันละกันนะครับผมเจ้าสไนตัวนี้ไม่รู้ว่าจะเล่นได้ดีหรือเปล่าผมเคยทำแล้วก็จริงนะแต่ว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงค่ายกาลีน่าไงอันนี้ก็เป็นค่าย เซเปโตนะครับ แต่ก็จำไม่ได้นะว่าตอนค่ายเซเปโตเคยทำหรือเปล่าแต่เป็นว่า มันจะเป็นยังไงไปดูกันในเกมดีกว่าครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับเราก็มาอยู่ในเกมเอ้ยเดี๋ยว แป๊บนึงนะขออนุญาตปรับความไวเมาส์หน่อยเนื่องจากว่าไม่ได้เล่น ID ตัวเองอันนี้เป็น ID เพื่อนนะครับคือเพื่อนอ่ะมันซื้อ มันมีสไนตัวนี้ไว้ตั้งนานแล้วไง แล้วแบบว่าขี้เกียจซื้อ ID ตัวเองก็เลยยืม ID เพื่อนมาเล่นนะครับ <laughs> นิดหน่อยกูก็งกกับตอนเนี้ย เนี่ยนิดหน่อยมันก็งกกับช่วงนี้ของมันแพงครับคนดูต้องเข้าใจด้วยนะ หมูยังแพงเลยจริงไหมคนดู นี่โอ้โหยังเฟี้ยวโอ้โหไม่เฟี้ยวแล้วกูไม่เฟี้ยวแล้วเอ้ย ไปกดโดนไอ้ปุ่มเนี่ยไปกดโดนไอ้ปุ่มส้นตีนอะไรไม่รู้เนี่ยนะไอ้ปุ่มที่มันแบบว่าเอาไว้พูดแบบ A B อะไรเงี้ยแทนการพิมพ์อ่ะนะ เผลอไปลั่นไปโดนพอโดนปุ๊บเมื่อกี้มันกดอะไรมากไม่ได้เลย โดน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 ดังจึก เป็นสไนที่ ยิงรัวนะครับและที่สำคัญมันมีเป้าก็อย่างที่ ผมว่าคนส่วนใหญ่ใน PB ก็รู้จักกันอยู่แล้วล่ะเนาะ เป็นสไนที่มีเป้าเจ๋งเจ๋งถือว่าเจ๋งจริง นี่ จะถามว่าแรงเท่า SVD ไหมก็พูดกันตามตรงว่าไม่ได้แรงเท่า แต่ไปเล่นในห้องสไนก็กวนตีนเหมือนกันนะครับ ก็กวนตีนเหมือนกัน เนี่ยเป็นไงล่ะเล่นห้องธรรมดาก็กวนตีนนะปัง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตลกอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวเขามายิงโก ว่าเขาหมั่นไส้กูอยู่อ่ะตอนนี้เฮ้ยเพื่อนโอ้อยู่ตรงนี้ทำไม โอ้จบแล้วมุม sniper กูเลยเนี่ย บังด้วยบังด้วยแม่งบังด้วย เอาใหม่เอาใหม่มันทุกอย่างมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วเราต้องเล่นอย่างใจเย็นๆนะครับเราต้องใจเย็นๆ โอ้โหโดนจึกๆมันไงตัวเลือด102 นัดครับผม น่าจะตัวเลือด100แหละนะครับ2 นัดเลยนะ บอกแล้วต้องใจเย็นๆของแบบนี้ ดูดิ ถ้าเราไม่ใจเย็น เราก็จะไม่มีทางยิงได้แน่นอนนะครับ กระสุนแม่งก็เยอะแล้วนะนี่ขนาดไม่เล่นตัวย้อมสีเนี่ย ถ้าเจอตัวย้อมสีไปนี่ผมบอกเลยมีกรีด จริงกรีดแน่นอนอ่ะ เฮ้ย ระเบิดระเบิดระเบิด โอ้โหเป็นไง บอกแล้วตอนเย็นๆปาระเบิดปาให้อ่ะปาระเบิดไปเลยอ่ะ รอครับรอ หัวโผล่คงได้ยิง ได้ปะล่ะ หัวโผล่จะยิงไม่โดนหัว แต่ไม่เป็นไร ยิงแค่นี้ก็เฟี้ยวแล้วเชื่อผมดิ แค่นี้ก็เฟี้ยวเอ้ย <laughs> ไอ้โดนเต็มๆค่ะโอ้ยระเบิดชิบหาย อุตส่าห์แบบค่อยๆเก็บคิวหล่อๆเท่ๆ Headshot you know นี่ headshot you know นะ headshot you know ปาระเบิดไปจังหวะนี้ปาระเบิดไปก่อน เรียบร้อยครับผมโดนเต็มๆ บอกเลยว่า โอ้โห เป็นไงรอบนี้แบบว่าระวังระเบิดเป็นพิเศษนะครับก็เลยหลบได้นะจริงๆหลบไม่ได้ มาดิโผล่มาดิ เสียวข้างๆเข้าไม่มีนะโอเค <laughs> ไปตรงนั้นไปแล้วคนดู ปาควันไปครับตรงนี้ โหฝั่งเรานี่ ดันฝั่งเขาได้ดีนะ แต่สกอร์สำหรับผมถือว่ายังห่างกันไม่ค่อยมากนะครับ อย่างนี้ต้องค่อยๆเล่นไปครับผมต้องใจเย็นๆทุกอย่างมันมีทางออกเสมอ นั่นไงใครปาระเบิดมา ไม่ได้แดกกูบอกเลย เฮ้ยมันไม่มีใครมาตรงนี้ โอ้โหยืนนิ่งยืนนิ่งทำไม อย่ายืนนิ่งครับไม่ได้ครับผมบอกแล้วว่าผมจะเล่นแบบสายตุ๋ยเนี่ย คลิปนี้จะเป็นคลิปที่แบบว่าเป็นการเล่นสไน VSK แบบสายตุ๋ยนะสายตุ๋ยเราต้องตุ๋ยเท่านั้นเนี่ย ไม่ตุ๋ยไม่ได้นะสไนสายตุ๋ยครับ คนอื่นเล่นยังไงไม่รู้นะสไนตัวนี้ แต่ผมเล่นแบบว่าสไนสายตุ๋ย ซอมบี้มาเลยสัตว์ ยิงกันปัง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  เอ้ยโอ้หัวง่ายจังวะหน้ากากกูก็มีนะเว้ย หน้ากากกูก็มีนะเว้ยโอ้หน้ากากกูต้องบวก4หน้ากากบวก4แตกง่ายเกินแตกง่ายไปอ่ะ จริงๆ แต่เข้าใจนะว่ามันมีโอกาสที่แตกบ้างไม่แตกบ้างเป็นธรรมดาสำหรับ PB มันก็เป็นมานานแล้วด้วย ไอ้ที่แต่เมื่อกี้มันแตกง่ายไป กูจะร้องเลย แต่จะว่าไปนะครับสไนตัวนี้นี่ไงกำลังจะพูดเลย นี่กำลังจะพูด มาเด้มาเด้มาเด้ เถอะไม่กล้าละสิใช่กูเนี่ยไม่กล้า กูไม่กล้าไปบวกเขาไม่งั้นกูโดนแน่นะนี่ headshot กำลังจะบอกว่า คนแม่นๆคนเก่งๆสมัยก่อนที่เขาเล่นสไนตัวนี้นะโอ้เขายิงแต่หัวเลยอ่ะแบบว่าแบบเล็งระดับหัวแบบยิงแต่หัวแบบ headshot รัวๆโอ้โหผมเคยแบบว่า เล่นสไนตัวเนี้ย1-1กับเพื่อนนะอันนี้เล่าแบบประสบการณ์สมัยตอนที่เล่น PB ช่วงแรกๆเล่นสไนตัวนี้แบบยิงสลับ กับเพื่อนแบบ สลับกันยิงหัว แบบหัดเล่นเล่นกันขำๆอะไรเงี้ยเป็นความทรงจำในช่วงวัยเด็กนะ ก็ต้องพูดกันตามจริงว่า PB แม่งอยู่มานานมากเว้ย <laughs> อยู่จนเพื่อนแต่ละคนเนี่ยโอ้โหไปไหนกันตอนไหนกันหมดแล้ว <laughs> และเพื่อนที่ผมเล่าไปก็คือเจ้าของ ID ที่ผมเล่นอยู่นี่แหละนะครับเจ้าของ ID ที่ผมเล่นอยู่
Helmet protection.
เอาละตอนนี้เราเล่นห้องสไนเลยนะเรากดพร้อมแบบ พร้อมกับหัวห้องเลยนะกดเริ่มพร้อมกับหัวห้องเลยเรียบร้อยครับผมยิงไปดังตึ้งเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอให้คนในห้องเข้าไม่ต้องรอละ กูจะตัดซะหน่อย เนาะ <laughs> กูจะตัดให้ โอ้โหโดนจึ๊กเลย อันนี้ก็เป็นห้อง sniper โอ้ยช็อตเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย Barrett เอา Barrett เหรอ ขอโทษโอ้โห แม่ง Barrett ยิงกูนัดหนึ่งไม่ตายเมื่อกี้พอรู้ตัวอยู่หรอก เต็มเต็ม เอาไปกินหนึ่งหัว ต่อไป โอเคจิ้มตูดหลายจุดหลายจุด หลายจุดเลยอ่ะ เฮ้ยฉันชอบตูดตูด เฮ้ยเชี่ย Barrett จะลอยเขาซะหน่อย Barrett ตัวข้างๆก็ลอกวิ ดูดิเนี่ย Barrett ครับ ยากเลยอ่ะเจอกับ Barrett ตรงๆนี่แม่งแพ้เลยอ่ะ กูเห็น ใครจะหล่อยกูวะ เมื่อกี้ อย่าขอร้องละ คนอื่นเยอะแยะทำไมเอ็งไม่ไปยิงวะ ไม่ตายเอ้ยโอ้โห ใจเย็นพี่ชาย โอ้โหป้าเอ้ย พอมาห้องนี้กูเล่นไม่ได้เลยเนี่ยกูไปไม่เป็นเลยเนี่ย บาจริง บาจริงเราต้องเล่นสไนสายตุ๋ยเหมือนเดิมเชื่อผม เล่นแบบตุ๋ยๆไม่น่าเกลียด ใครจะสู้กับบาเลตตรงๆได้จริงไหมสไนเรายิงหนึ่งนัดไม่ตายเราอย่าไปสู้ครับ <laughs> มาครับเดี๋ยวผมจะเล่นวิธีแบบสายตุ๋ยให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอุ้ย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าตุ๋ยได้หรือเปล่านะ บอกแล้วสายตุ๋ยอะนะ
Surprise, motherfucker.
โอ้โหชิบหาย surprise motherfucker จัดไปครับสาวสาวโดนกูตุ๋ยอ่ะ มาแล้วมาแล้ว แฟดเหรอเข้ามาดิ โอ้เถอะแฟดทำอะไรข้าไม่ได้หรอกแต่ระยะไกลแต่ก็ได้อยู่ <laughs> เรียบร้อยอ้าว บ้าจริง บ้าจริง เอ้ยยิงไม่โดนเลยปะแป๊บนึงนะ มันต้องมีอะไรผิดพลาดสำหรับผมแน่นอน มันต้องมีอะไรผิดพลาดสำหรับตัวกูเองแน่นอน เดินแม่งไปเฮ้ย ไอ้โอ้โหไปไหมแล้ว ไหนสาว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 อุ้ยนี่สาวสาวยิงสาวไม่โดนเลยแป๊บนึงนะ อันนี้หนุ่มๆนะอันนี้มันตัวละครผู้ชายโอ้โหโอ้โหบาเลต ให้ตายเถอะ ฉันจะเล่นยังไงดีนะ สวยสวยสวยเลยนี่ไงบอกแล้วสาวสาวโดนกูตุ๋ยอ่ะนะ แล้วถ้าเราโดนสาวสาวตุ๋ยแล้ววะ <laughs> เดี๋ยว กูนอกเรื่องแล้วนะ <laughs> จริงไหมคนดู อุ้ยเฮ้ยชอบเลย you know มาวะเอาแล้ววะกูเริ่มมาแล้ววะ ก็ไม่ได้มาอะไรมากมายนะถ้าเจอตรงๆเจอข้างหน้าก็แพ้บาเลตอยู่ดีแล้วเด็กบอกแล้วผมเล่นผมจะพยายามเล่นแบบตุ๋ยๆอ่ะ เป็นไงอย่างที่ผมบอกไหมคนดูผมบอกแล้ว บาเลตโอ้ แม่งเอ้ยบาเลตคนน่าเบื่อเลยว่ะจริง เฮ้ยเกมจบแล้ว ไม่น่าเข้าห้องสไนเลยผมบอกเลยว่าทรมานมากอะนะแต่ดูสกอร์ดูให้ดูเฉยๆไม่มีอะไรหรอก <laughs> มา เราเล่นห้องเดิมแต่เราอยู่คนละฝั่ง ต่อ อย่างที่ผมบอกครับผมจะไม่เล่นแบบตุยๆ เฮ้ย บาจริง โอ้ยช็อตเต็มๆโอ้โหฝั่งนี้โหดกว่าแน่เลยเนี่ยดูจะทรงแล้ว โอ้โหเฮ้ย Barrett เอ้ยอะไรไม่ได้เลยไม่ได้เลยโอ้โหชิบหายเต็มเลย นี่โอ้โหโดนนั่นน่ะ เชี่ยมันโดนนะแต่มันไม่ตายอะเด ถ้าเป็นเลือดร้อยหลับ ผมว่าหลับแล้วจริงๆถ้าเป็น เอาใครเนี่ยโอ้ยทางอื่นเยอะแยะ <laughs> มาโดดอยู่ทางผมเนี่ย ทางอื่นเยอะแยะคุณ โอ้โหชิบหาย Barrett แล้วเนี่ย กูนึกว่าเล่นปืนกลโอ้โห เจ็บ ว่าเจ็บ โอ้โห โอ้ย มาเร็ว เฮ้ยเกือบโดนเดี๋ยว เน่เต็ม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  เฮ้ย เพื่อนหลังไม่นะ ชิบหาย เฮ้ย โอเค Barrett ตายแล้วสวยสวยพี่สวย สวยเลยพี่เบา เฮ้ย โอ้ยิงไม่โดนเลยอ้าวโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเจ็บเจ็บผมว่าเจ็บ อ๋อ เอาละพี่ครับขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับนายพลน่ะ ใส่เบเล่มาแบบนี้โคตรเท่เลยอ่ะโอ้โห Barrett กูสู้ Barrett ตรงๆเนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี้ยเรายิงเขาหนึ่งนัดไม่ตายแต่เขาจะยิงกูหนึ่งนัดตายเนี่ย ถ้า snipe ตัวนี้มัน damage 100ยิงอย่างกับ Barrett นะกูจะบอกไงนะโอ้โหโคตรมันจริงๆ เฮ้ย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  เล่นเมดเมื่อกี้มันเล่นเมดนะ เห็นนะผมเห็นนะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องTAPLAYGAMEนั่นเองนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณที่รับชมมากครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.